แต่เริ่มที่ดาวร่วงก่อนเลยละกันนะคะซุปตาสาวอวบอมิตาทาทายังกับความพยายามโกอินเตอร์อีกครั้งทำเพลงร่วมกับนักร้องดังของเวียดนามแต่สุดท้ายก็ดูจะแป๊กอยู่แถวๆนี้แต่เชื่อเถอะค่ะอดีตสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้เธอยังรอโอกาสและจังหวะเหมาะๆกลับมาเจิดอีกครั้งแน่นอน แต่คนที่ร่วงแล้วร่วงเลยก็คือนางเอกลูกครึ่งเอมี่อามาเรียเราจำเธอได้กับบทเด็กสาวที่เติบโตในป่าจากการเลี้ยงดูของลิงอุรังอุตังมีคำพูดติดปากว่าแม่มาแม่มาจากนั้นก็นึกไม่ออกว่าเอมี่มีผลงานอะไรอีกจึงไม่ผิดที่เธอจะน้อยใจผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยป้อนงานให้เลยคิดถอดใจจากวงการบันเทิงค่ะเตรียมกลับไปช่วยพ่อแม่ทำธุรกิจของครอบครัวที่ภูเก็ตซะละ ส่วนนางเอกตาคมหยาดทิพย์ราชปาลปีนี้ดับสนิทเพราะแม้จะมีละครช่วงเย็นอยู่บ้างแต่ก็ไม่เปรี้ยงเหมือนที่ผ่านมาแต่ปีหน้าสาวหยาดบอกให้จับตาดูการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของเธอกันให้ดี ขณะที่สาวเคยห้าวเชียร์ที่คำพรแม้จะสร้างกระแสให้ตัวเองด้วยการแย้มๆว่าแอบปิ๊งหนุ่มที่ชื่อย่อคอควายที่มีเจ้าของแล้วทำเอาเรียกงานอีเวนต์โกยเงินได้พักใหญ่เลยค่ะผิดกับงานละครที่เงียบกริบไม่เป็นไรเผื่อปีหน้าฟ้าใหม่โอกาสจะวนมาหาน้องเชียร์อีกครั้ง หันมามองดาวรุ่งที่นับวันยิ่งเจอจรัสแสงแรงกล้าคนแรกอะเรียกว่าคู่แรกแล้วกันณเดชน์ยายาคู่จิ้นแห่งยุคเคมีเข้ากันเข้ากันสุดๆนะคะเล่นละครด้วยกันเรื่องไหนการันตีได้เลยว่าฮิตแน่ๆและกระแสจากละครที่เรียกงานพรีเซนเตอร์ได้ปีละเกือบ10ชิ้นฟันค่าตัวชิ้นละ7หลักรับทรัพย์หูอื้อตาลายไปเลยค่ะ และแม่หมอแป๋วขอฟันธงล่วงหน้าเลยว่าปีหน้าณเดชน์ยายาก็ยังอยู่ในขาขึ้นแน่นอน และอีกคนนึงซึ่งนับวันก็ยิ่งพรุ่งพรวดพรวดนั่นก็คือหนุ่มแข็งแรงฮั่นอิสริยะเพิ่งแจ้งเกิดได้แค่ครึ่งปีแต่สตาร์ทแรงไม่เบาเลยนะคะเพราะแม้ไม่ได้แชมป์เดอะสตาร์แต่ลีลาแดนซ์สะบัดของเขาคนนี้ถูกอกถูกใจพี่ป้าน้าอามากบอกได้เลยนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วก็อนาคตไกลแน่ๆ อีกคนหนึ่งที่นับวันยิ่งสวยยิ่งดังยิ่งแรงก็คือนางเอกลูกครึ่งไทยเบลเยียมคนนี้ใหม่ดาวิกาที่หลายคนฟันธงว่าจะมาแทนที่อดีตนางเอก number one ของวิกหมอชิตก็คือกบสุวนันท์เพราะว่าละครรีเมคที่สาวใหม่ได้แสดงนะคะล้วนเคยผ่านมือนางเอกรุ่นพี่กบอ๊อบมาแล้วทั้งนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นดอกแก้วหรือตะวันทอแสงแล้วยิ่งมีข่าวเป็นมือที่3ระหว่างโดมกับกัสจังพอเป็นกระแสนะยิ่งฮอตเลยค่ะ และคงไม่ผิดนักที่จะบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของนางเอกหน้าตุ๊กตาชมพู่อารยาเพราะว่ามีทั้งงานละครภาพยนตร์ถ่ายแฟชั่นอีเวนต์พรีเซนเตอร์โฆษณาอีกหลายชิ้นจนจัดคิวแทบไม่ทันเลยอะแล้วนับเงินก็แทบไม่หวาดไม่ไหวส่วนเรื่องความรักก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กันนะคะเพราะใครๆก็อยากจะรู้ว่าสาวสวยฮอตเวอร์พุ่งแรงสุดๆอย่างชมพู่อารยาจะสละโสดเมื่อไหร่